สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคน พ้อกันกับแมวเหมียวอีกคือเก่าจ้ะพี่น้อง มื้อนี้เป็นวันแรกของการทำงานหลังปีใหม่จ้ะพี่น้อง เช้านี้ก็กินคอมเฟตกับกาแฟจวกๆ จ้ะพี่น้อง อาหารการกินแมวเหมียวเตรียมบ่ยากค่ะพี่น้อง เอาทุเรียนไปถุงหนึ่ง มาม่งมาม่า ไข่ต้มจ้ะ สิกินง่ายๆ จ้ะมื้อนี้ เพราะว่าเมื่อยแล้วก็ขี้คร้านเฮ็ดกับข้าวจ้ะ เช้าๆ แบบนี้ก็ตึกกาแฟก่อน ก่อนอื่นก่อนใดก็ต้องเพิ่มพลังด้วยกาแฟ มื้อนี้ขอให้พี่ที่ทำงานนำกันมารับจ้ะ เพราะว่าฝนตกลมแรง ปกติบ่ย้านบ่หวั่นดอกจ้ะ เพิ่นส่งมากะว่าไปนำบ่ว่าซั่น โอ้ย ไปละค่ะพี่น้อง <laughs> มีคนมารับฮอดเฮือน ไผสิบ่ไปเนาะ ก็ขอบคุณที่มารับนะจ๊ะพี่น้อง อาศัยพึ่งพากันกับแต่พี่กับพี่ที่ทำงานนี่ล่ะจ้ะพี่น้อง พอได้เอิ้นได้อาศัยเพิ่นอยู่ เพิ่นก็ใจดีใจดีจ้ะพี่น้อง อันนี้แมวเหมียวก็ใส่เสื้อบางๆ ปกติสิใส่เสื้อหนาตึบล่ะจ้ะพี่น้อง พอมาถึงที่ทำงานแล้ว อันนี้ต้นบักเขือมื้อนี้นะจ๊ะ ที่ปลูกมื้อนี้นะจ๊ะ นี่บักเขือบักเทศอยู่ประมาณ 30 เซนความสูงจ้ะ อันนี้ก็ทั่วสิได้ปลูกค่ะพี่น้อง ก็มาทำความสะอาดเก็บกวาดบงใบออก ตัดต้นออก เท้าเขี่ยออก รื้อพลาสติก บัดนี้ก็วางมัดใหม่ วางสายยางใหม่จ้ะพี่น้อง วางท่อน้ำใหม่ บอกเลยว่าเมื่อยจ้ะพี่น้อง ปกติเราเฮ็ดงานเก้าคน 10 คนกับเจ้านายค่ะพี่น้อง ตอนนี้เขาก็เกษียณออกไปสองคน ลาออกผู้หนึ่ง เหลืออยู่หกคนจ้ะพี่น้อง บอกเลยว่างานหินจ้ะ ด้วยประสบการณ์ทำงานอยู่นี่ 5 ปีก็พอคล่องแคล่ว ก็เลยบ่ถือว่าลำบากปานใด แต่ก็เมื่อยจ้ะพี่น้องค่ะ นี่ล่ะเบิ่งเอา ทั่วสิได้เงินฝรั่งบ่ได้ง่ายจ้ะพี่น้อง ถ้าผู้เพิ่นวาสนาดีเพิ่นมาเพิ่นก็บ่ได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะ จั่งวาสนาโตก็สิเหงื่อบ่ออกดัง ก็บ่ได้เงินเพิ่นนะจ๊ะ นี่เห็นบ่ ทั่วสิได้เงิน 5 เงิน 10 ฝรั่งนี่บ่แม่นธรรมดาเด้อจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ปลูกต้นแล้วเพิ่นก็ให้มากางต้นแยกต้นออกห่างๆ กัน พอมันใหญ่แล้วมันสิใหญ่ 3-4 มื้อมันสิพันกัน เวลามาพันเชือกมันสิพันยากจ้ะ มื้อนี้ก็มาขยาย ขยายแบบนี้ ได้แซหนึ่งกับอีกเคิ่งแซ แล้วผู้ชายเพิ่นก็สิไปซ่อนหย่อนเชือกไว้ ผู้หญิงสองคน แมวเหมียวกับพี่คนไทยที่อยู่นำกันก็สิมากางแบบนี้ล่ะจ้ะ อีกเคิ่งแซ ผู้ชายเพิ่นก็สิไปหย่อนเชือก อาทิตย์หน้าวันจันทร์มาก็สิมาพันเชือกต้นจ้ะพี่น้อง บ่รู้ว่าสิได้แอบถ่ายได้บ่เนาะ อันนี้แอบถ่ายเพิ่นมาให้เบิ่งเด้อจ้ะ เพราะหลายคนอยากฮู้เนาะว่าแมวเหมียวเฮ็ดงานหยัง ว่าเป็นตาสำบายหรือลำบากบ่ นี่เสร็จสิ้นสองคนเรียบร้อยจ้ะพี่น้อง จั่งพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้ะ ขอบคุณหลาย